ตัวตลกของคนอื่นแต่คือฮีโร่ของฉัน เปิดหกลูกคนดังภูมิใจในตัวพ่อมาก ยกให้ท่านเป็นแบบอย่าง แม้คนภายนอกจะมองยังไงก็ไม่สนใจ ถึงจะโดนแซวแต่กลับดีใจและรู้สึกโชคดีมาก ที่ได้มีผู้ชายคนนี้คอยอยู่ดูแลอุ้มชูมาตั้งแต่เด็ก อันดับที่หก ฟลุ๊ค ชัญญนิต ลูกสาวตลกชื่อดังสุเทพศรีใส สนิทและผูกพันกับพ่อมากครับ แม้ใครจะมองต่างเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกของพ่อ แต่เธอกลับไม่เคยคิดน้อยใจ ไม่เคยอายที่มีพ่อเป็นตลก รู้สึกดีทุกครั้งที่เขามีความสามารถทำให้คนหัวเราะได้ ประสบความสำเร็จในเส้นทางอาชีพ หาเงินส่งเราเรียน เป็นฮีโร่ของครอบครัว สวยและทัศนคติดีมากๆครับ อันดับที่ห้า เท็ดดี้และนานา ทายาทอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ทำเอาหลายคนฮือฮาหลังออกมาเปิดตัวว่ามีครอบครัว เพราะว่าบุคลิกที่ดูเป็นสาวมากกว่าชาย ทำให้หลายคนแทบไม่อยากเชื่อครับ ภรรยาบอกไม่ใช่ปัญหา เขาเป็นตัวของตัวเองมาตั้งแต่ก่อนแต่งงาน เรารักและเข้าใจกัน ลูกชายบอกพ่ออบอุ่น สอนเข้าครัวตั้งแต่เด็ก พวกเราสนิทกันมาก ถึง character พ่อจะเป็นยังไงในสายตาคนอื่น เราก็ภูมิใจในตัวพ่อครับ อันดับที่สี่ เอ็มบุษราคัม โดนแซวตั้งแต่เล็กๆ ว่าลูกสาวหม่ำจ๊กมก หน้าตาเหมือนพ่อ กลับรู้สึกภูมิใจ เพราะว่าในสายตาเธอ พ่อคือคนที่เก่งมาก กว่าจะได้เป็นซุปตาตลกแถวหน้าของเมืองไทย ผ่านอะไรมาเยอะ เคยเช่าห้องหลักร้อย สู่คฤหาสน์ร้อยล้าน ทำให้ลูกสาวคนนี้มีชีวิตที่ดี ยกให้พ่อเป็นแบบอย่างของคนทำมาหากิน ขยันและพอเพียง รักพ่อที่สุดครับ อันดับที่สาม โน้ตจูเนียร์ ลูกชายของโน้ตเชิญยิ้ม เล่าสมัยเรียนบอกว่าอยากเป็นผู้กำกับหนัง แต่ครูและเพื่อนร่วมชั้นกลับหัวเราะ ถามทำไมไม่ไปเป็นตลกเหมือนกับพ่อ แต่ว่าสุดท้ายต่อให้ถูกแซวแค่ไหน ก็ยังภูมิใจที่ได้เป็นลูกพ่ออยู่ดี ลบคำสบประมาทได้เป็นผู้กำกับตามที่ฝันได้สำเร็จครับ เพราะว่ามีแรงบันดาลใจจากพ่อที่เป็นแบบอย่าง น่าชื่นชมมากๆครับ อันดับที่สอง ลูกหนุนและลูกหนัง สองสาวฝาแฝดลูกของตัวสรัญยู นักแสดงที่เริ่มจากตัวประกอบ สู่ผู้กำกับชื่อดัง แม้ว่าวันนี้คุณพ่อได้จากไปแล้ว แต่ว่าคำสอนและสิ่งที่ได้ทำเอาไว้เพื่อครอบครัวยังคงอยู่ ทำให้ทั้งคู่นั้นเข้มแข็ง และมีพลังใจให้กับแม่เปิ้ลหัทยา ล่าสุด ลูกหนังได้เดบิวต์เป็นศิลปินค่ายดังที่เกาหลี ทำตามความฝันสำเร็จ หากคุณพ่อมองเห็นอยู่ก็คงภูมิใจในตัวลูกเช่นกันครับ อันดับที่หนึ่ง แต้วณฐพร ยึดคำสอนจากคุณพ่อนรงค์ที่สอนให้ลูกนั้นอดทน แม้ว่าวันนี้ท่านจะจากไปแล้วนะครับ ตลอดเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ ท่านเป็นคนรักความถูกต้อง ตรงต่อเวลา เสียสละทุกอย่างได้เพื่อครอบครัว สุดภูมิใจได้เกิดเป็นลูกชายชาติทหาร ผู้ชายที่มอบความรักความอบอุ่น ให้ตั้งแต่เด็กจนโตครับ ทำให้เธอนั้นเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งได้อย่างวันนี้นั่นเองครับ